สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่รักลูกสาวมากแต่แล้วลูกสาวของเขาก็ดันไปผลักเพื่อนตกสะพานตายด้วยความรักของพ่อกับแม่จึงช่วยกันปกปิดความผิดของลูกไม่ให้ตำรวจมาเอาตัวลูกสาวของเขาไปเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ใน The Lie เรื่องโกหกหนังปี 2018 เบื่อไหมครับเวลาที่ดูหนังและภาพไม่ชัดต้องนี่เลย Netflix Premium ราคาถูกจะจ่ายแพงกว่าไปทำไมดูกับเราจ่ายเพียงแค่129 บาทเท่านั้นจากปกติ 419 บาทมีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องรองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยที่ประวัติการดูไม่มีหายมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อไม่มีสัญญาผูกมัดสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้มาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เพียงบอกว่ามาจากช่อง MON HUNT ก็ลุ้นรับสิทธิพิเศษสุด Exclusive ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือสแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยและอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เริ่มเรื่องมาที่เด็กสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าเคลาเธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าในตอนที่เธอยังเด็กพ่อกับแม่ของเธอได้แยกทางกันและนี่ก็คือแม่ของเธอรีเบคก้าซึ่งเธอก็ได้แต่งงานใหม่มีสามีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและในเช้าวันนี้เคลาเธอจะต้องไปเข้าค่ายอบรมเต้นบัลเล่เพื่อฝึกซ้อมการเต้นแต่ดูเหมือนว่าลึกๆในใจของเคลาแล้วเธอจะไม่ได้อยากไปเข้าค่ายเลยแถมเธอก็ไม่ได้อยากเต้นบัลเล่อีกแต่ว่าที่เธอต้องไปเพราะถูกแม่บังคับส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อแท้ๆของเคลาเขามีชื่อว่าเจถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะเลิกกันไปแล้วก็จริงแต่พวกเขาก็ยังคงช่วยกันดูแลเคล่าอยู่เหมือนเดิมในตอนที่คนหนึ่งไม่ว่างอีกคนก็ต้องมาช่วยดูแลลูกโดยในเช้าวันนี้ก็เช่นกันรีเบคก้าเธอต้องรีบเข้าไปทำงานจึงต้องเป็นหน้าที่ของเจที่ต้องไปส่งลูกสาวซึ่งในตอนนี้เคล่าเธอก็กำลังป่วยเป็นหอบหืดอยู่นะครับทุกครั้งที่เธอเครียดหรือว่าหัวใจเต้นเร็วเนี่ยอาการของเธอจะหนักทุกครั้งจนต้องรีบใช้ที่พ่นยาไม่นานครับสองพ่อลูกก็เริ่มออกเดินทางขับรถไปได้สักพักเคล่าก็บอกให้พ่อจอดรถก่อนเพราะว่าตรงป้ายรถเมล์มีบริตนี่เพื่อนของเธอยืนอยู่หลังจากที่จอดรถเคล่าก็ถามบริตนี่ทันทีว่าเธอจะไปไหนทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้แต่ปรากฏว่าบริตนี่ก็จะไปเข้าค่ายเหมือนกันนะครับเธอจึงขอติดรถไปด้วยซึ่งเจก็ไม่มีปัญหาเพื่อนของลูกสาวทั้งทีไปด้วยได้อยู่แล้วขับรถออกมาได้แป๊บเดียวบริตนี่ก็ทำหน้าทำตาจะล่อพ่อเพื่อนซะแล้วนะครับบริตนี่ก็ถามเจว่าเพลงที่เปิดอยู่ตอนนี้เด็ดดวงดีนะใครเป็นคนร้องอ่ะเจก็ตอบกลับไปทันทีว่าเพลงของวงเขาเองอัลบั้มใหม่นะบริตนี่เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งสนใจและทำหน้าทำตาปานจะกลืนกินพ่อเพื่อนเลยทีเดียวในส่วนของเคล่าเธอก็คิ้วขมวดเลยสิครับเพราะว่าเธอดูออกว่าเยนี่กำลังสนใจพ่อของเธออยู่เคล่าจึงพยายามชวนเพื่อนคุยเรื่องอื่นแต่กลับโดนบริตนี่พูดจาหักหน้ามาซะงั้นเคล่าจึงอารมณ์เสียมากกว่าเดิมในตอนนั้นเองเคล่าก็เหลือบไปเห็นรอยช้ำที่คอของบริตนี่เธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นโดนใครตีมาแต่บริตนี่กลับเปลี่ยนเรื่องคุยและไม่ตอบคำถามซะงั้นในตอนนั้นเองบริตนี่ก็ขอร้องให้เจ จอดรถก่อนเพราะว่าเธอปวดฉี่ต้องจอดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเธอฉี่ราดแน่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเพราะว่าแถวนี้ก็ไม่มีห้องน้ำเลยเจจึงต้องจอดรถให้สองสาวลงไปทำธุระในป่าก่อนแต่ทว่าสองสาวก็เข้าไปในป่านานมากไม่ยอมกลับมาสักทีด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาวเจจึงรีบเดินเข้าไปตามหาโดยเร็วเขาใช้เวลาเดินตามหาอยู่พักหนึ่งทั้งตะโกนเรียกแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของเคล่าดังขึ้นมาเจไม่รอช้ารีบวิ่งตามหาเสียงนั้นทันทีและสิ่งที่เขาเจออยู่ตรงหน้าก็คือลูกสาวที่กำลังนั่งอยู่บนราวสะพานราวกับว่าเธอกำลังจะฆ่าตัวตายเจเขารีบวิ่งไปดึงตัวเคล่าลงมาทันทีพร้อมกับถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเพื่อนของลูกล่ะเธออยู่ที่ไหนเคล่าไม่ตอบคำถามเธอเพียงแค่มองลงไปด้านล่างเท่านั้นปรากฏว่าที่ด้านล่างนั่นมีกระเป๋าของบริตนี่ตกอยู่เจเขารู้ทันทีว่าบริตนี่จะต้องตกลงไปด้านล่างแน่ๆเจไม่รอช้าเขารีบวิ่งลงไปตามหาตัวเธอทันทีแต่ว่าเขาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งตะโกนเรียกก็ไร้วี่แววเมื่อเขามั่นใจแล้วว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเจจึงรีบวิ่งกลับมาที่รถเพื่อที่จะได้โทรไปแจ้งตำรวจแต่ทว่าเคล่าก็ห้ามเอาไว้และเธอก็พูดออกมาว่าเธอเป็นคนผลักบริตนี่ตกสะพานเองมันไม่ใช่อุบัติเหตุเธอตั้งใจทำเพราะว่าใหญ่บริตนี่มันเป็นนางตัวร้ายร้ายมาโดยตลอดหนูหมั่นไส้มันเจเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็อึ้งไปพักหนึ่งเลยเขาไม่คิดว่าลูกสาวสุดที่รักจะทำแบบนั้นจริงๆทันใดนั้นก็มีรถบรรทุกขับผ่านมาทางนี้พอดีด้วยความกลัวความผิดเจจึงรีบพาลูกสาวแอบข้างรถโดยด่วนถ้าเกิดว่ามีคนมาเห็นเดี๋ยวจะซวยเอาเมื่อทุกอย่างสงบลงสองพ่อลูกก็กลับขึ้นรถและก็ตั้งสติกันใหม่อีกครั้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจก็ตัดสินใจไม่พาลูกไปส่งที่ค่ายแต่เขาเลือกที่จะพามาหารีเบคก้าในที่ทำงานรีเบคก้าเมื่อเธอเห็นหน้าเจเธอก็อารมณ์เสียใส่เลยนะครับเธอโกรธเจมากที่ไม่ยอมไปส่งลูกที่ค่ายทำไมถึงยอมตามใจลูกขนาดนี้แต่เมื่อเธอไปเห็นสภาพของลูกเธอก็ตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมลูกถึงอาการหนักขนาดนี้โดยความที่ไม่มีทางเลือกรีเบคก้าจึงต้องพาลูกสาวกลับมาพักที่บ้านก่อนเคล่าเธอก็ถามเจว่าพ่อคิดว่าเธอสวยไหมพอเราวิเคราะห์จากคำถามนี้แล้วแสดงว่าหนึ่งในสาเหตุที่เธอผลักเพื่อนตกสะพานเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอหวงพ่อของตัวเองแน่ๆเพราะว่าตอนที่อยู่บนรถยายบริตนี่ก็ทำหน้าทำตาปานจะกลืนกินพ่อเพื่อนแบบนั้นก็ไม่แปลกครับที่มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องตกสะพานตายในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นคุณครูที่ค่ายอบรมก็โทรเข้ามาครับเพราะคุณครูเห็นว่าเคล่ายังมาไม่ถึงค่ายก็เลยโทรมาถามพ่อกับแม่ก็เลยเตรียมการโกหกครูว่าเคล่าไม่สบายก็เลยไปเข้าค่ายไม่ได้แล้วต้องขอโทษด้วยในส่วนของเคล่าเธอก็กำลังนอนแช่น้ำอย่างสบายใจเลยนะครับรีเบคก้าก็เลยเข้ามาคุยกับลูกสาวว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมพ่อถึงไม่ยอมไปส่งลูกที่ค่ายยังไม่ทันจะได้คำตอบเลยนะครับรีเบคก้าเธอก็สังเกตเห็นว่าเสื้อแขนยาวตัวใหม่ของลูกที่เพิ่งซื้อมามันดันขาดซะงั้นด้วยความโกรธเธอจึงถามเคล่าอีกครั้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกแม่มาเดี๋ยวนี้เลยนั่นแหละครับหลังจากที่รู้ความจริง รีเบคก้าก็อึ้งไปเลยนี่ลูกสาวฉันเพิ่งจะฆ่าคนไปเหรอเนี่ยพอตกเย็นมาเจกับรีเบคก้าก็มารวมหัวกันเพื่อหาทางออกให้กับลูกสาวคนเป็นแม่เนี่ยก็ไม่อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เธออยากให้ไปแจ้งตำรวจซะมันจะได้ถูกต้องลูกสาวเราตั้งใจผลักเพื่อนตกสะพานเลยนะต่อให้เราจะมีเงินจ้างทนายเก่งๆเราก็ไม่มีทางชนะแต่ว่าคนเป็นพ่อเนี่ยไม่ยอมนะครับลูกสาวอายุแค่15เองเราจะให้เธอมีความผิดไม่ได้และอีกอย่างมันเป็นแค่อุบัติเหตุลูกสาวเราไม่ได้ตั้งใจด้วยความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับรีเบคก้าจึงจะจบเรื่องนี้โดยการออกไปตามหาบริตนี่ที่สะพานซะเลยเผื่อว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเจก็ห้ามเอาไว้เจก็บอกว่าน้ำตรงนั้นมันตื้นมากถ้าตกลงไปคอหัก 100% หรือไม่เธอก็อาจจะหนาวตายไปแล้วยังไงเธอก็ไม่มีทางรอดเธอตายแล้วเข้าใจไหมบริตนี่ตายแล้วรีเบคก้าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับเข่าอ่อนเลยทีเดียวเจก็ย้ำว่าผมรู้จักลูกสาวของผมดีผมเชื่อว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเราจะปล่อยให้ชีวิตของลูกพังอย่างนั้นเหรอเราต้องช่วยกันปิดเรื่องนี้สิจะต้องไม่มีใครรู้ด้วยความที่รักลูกสาวมากรีเบคก้าจึงยอมตกลงที่จะทำตามที่เจบอกพวกเขาทั้งสองคนจะช่วยกันปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นเอาไว้เพื่อช่วยลูกสาวสุดที่รักในคืนนั้นเองสิ่งแรกที่รีเบคก้าทำก็คือการทำลายหลักฐานเธอนำเสื้อแขนยาวที่ขาดของเคล่าไปเผาทิ้งซะเลยนะครับมันจะได้ไม่มีหลักฐานรีเบคก้าเธอคิดมากกับเรื่องนี้จนเธอเก็บไปฝันเลยทีเดียวไม่ว่าเธอจะทำอะไรจะไปที่ไหนก็หวาดระแวงไปซะหมดแต่กลับกันครับเคล่านางลูกสาวตัวดีเธอดันนอนหลับสนิทตื่นมาตาสดใสซะงั้นแถมยังชวนแม่ไปทำอาหารเช้ากินด้วยกันอีกราวกับว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นคุณแม่ก็งงเลยสิครับไม่ใช่ความผิดของตัวเองแท้ๆแต่ต้องมาคิดมากอยู่คนเดียวคือรีเบคก้าเธอหวาดระแวงจนหลอนไปแล้วนะครับขนาดแค่มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านเธอก็มือไม้อ่อนเลยทีเดียวซึ่งคนที่มากดกริ่งก็คือเจครับเขาก็มาคอยดูแลลูกสาวมาดูอาการว่าทุกอย่างโอเคดีไหมจากนั้นพ่อกับแม่ก็ออกมาคุยกันด้านนอกรีเบคก้าก็ถามว่าทำไมลูกเรายังทำตัวปกติอยู่ได้เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเจก็ตอบกลับไปว่าไม่แปลกหรอกลูกเรากำลังช็อกจะให้เธอทำตัวยังไงล่ะคือไอ้พ่อเนี่ยก็จะเข้าข้างลูกอย่างเดียวเลยรีเบคก้าเธอก็ขุดคำถามจากตอนนั้นขึ้นมาถามเจอีกครั้งนะครับทำไมเมื่อวานลูกถึงถามคุณว่าพ่อคิดว่าเธอสวยไหมผู้หญิงที่ลูกหมายถึงคือบริตนี่ใช่ไหมงั้นก็แสดงว่าลูกทะเลาะกับเพื่อนเพราะคุณใช่หรือเปล่าตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลยแต่เจก็ปฏิเสธนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาลูกกับเพื่อนไม่มีทางทะเลาะกันเพราะเขาแน่นอนซึ่งในระหว่างที่พ่อกับแม่กำลังมีปากเสียงกันอยู่นอกบ้านเคล่าเธอก็กำลังแอบฟังอยู่ด้วยนะครับด้วยความที่เธอเป็นเด็กมีปมเธอจะเครียดทุกครั้งที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันแบบนี้เคล่าจึงทนไม่ไหวทำลายข้าวของและวิ่งหนีออกนอกบ้านไปทันทีด้วยความรักลูกปานไข่ในหินพ่อกับแม่จึงรีบไปล็อกตัวเคล่ากลับเข้าบ้านโดยด่วนนางลูกสาวตัวดีก็ใช่ย่อยนะครับกรีดเสียงดังเลยจนพ่อต้องเอามือปิดปากไว้เมื่อกลับเข้ามาในบ้านเคล่าก็เกิดเป็นบ้าขึ้นมาซะงั้นเคล่าก็บอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุหนูตั้งใจผลักเธอที่หนูทำไปเนี่ยก็เป็นเพราะพ่อนั่นแหละเจเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งอารมณ์เสีย และพยายามบอกให้ลูกสาวหยุดพูดซะหยุดพูดเดี๋ยวนี้แต่เมื่อบอกดีๆแล้วลูกสาวไม่ฟังเจก็ผลักลูกสาวไปชนกับถังขยะซะเลยแต่ว่าเจนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับที่ทำไปเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบเขาจึงรีบพูดขอโทษลูกสาวทันทีเพราะว่าในชีวิตนี้เขาไม่เคยตีลูกมาก่อนเลยเขาจึงเสียใจกับเหตุการณ์เมื่อกี้มากหลังจากที่พูดขอโทษเจก็เดินหนีออกไปทันทีเพื่อไปสงบสติอารมณ์ส่วนยายลูกตัวดีเนี่ยก็ตกใจมากเหมือนกันเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่เคยถูกพ่อตีมาก่อนเลยและก็พักหายใจได้แป๊บเดียวพ่อของบริตนี่ก็มาหาที่บ้านซะงั้นรีเบคก้าก็ตกใจสิครับแต่ว่าเธอก็ต้องทำตัวนิ่งๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะน่าสงสัยพ่อของบริตนี่ก็ถามว่าลูกสาวผมกับลูกสาวคุณไม่ได้ไปเข้าค่ายพวกเธอหนีไปด้วยกันหรือเปล่าคุณพอจะรู้บ้างไหมว่าพวกเธอไปไหนรีเบคก้าจึงตอบไปว่าลูกสาวฉันเคล่าเธอป่วยนะเธอก็เลยไม่ได้ไปเข้าค่ายส่วนบริตนี่ลูกสาวคุณฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าเธอไปไหนพ่อของบริตนี่เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ถอนหายใจทันทีนี่แสดงว่าลูกสาวผมหายตัวไปสินะพ่อของบริตนี่เขามีชื่อว่าแซมนะครับแซมก็เล่าว่าในเช้าก่อนที่ลูกสาวเขาจะหายตัวไปเขาได้ทะเลาะกันกับลูกจนเกิดอุบัติเหตุทำให้บริตนี่ลื่นล้มจากนั้นเธอก็ไปนั่งรอรถเมล์ที่ป้ายเขาจำสถานที่สุดท้ายที่เห็นลูกได้แค่นั้นแซมก็เลยคิดว่าลูกคงโกรธเขาก็เลยหายตัวไปแบบนี้สินะงั้นก็แสดงว่ารอยช้ำที่คอของบริตนี่ที่เราเห็นเมื่อตอนต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการลื่นล้มนี่เองนะครับรีเบคก้าก็ตอบกลับมาว่าอย่าคิดมากเลยลูกสาวคุณคงแค่หนีเที่ยวแหละเดี๋ยวเธอก็คงกลับมาบ้านเองแซมเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็อุ่นใจขึ้นมานิดนึงเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ลูกสาวเขาหนีเที่ยวแต่ว่าก่อนที่แซมจะกลับไปเขาก็ขอคุยกับเคล่าได้ไหมเผื่อว่าเธอจะรู้ว่าบริตนี่หายไปไหนรีเบคก้าก็รีบโกหกทันทีว่าเคล่าไม่อยู่บ้านพ่อของเธอพาเธอไปหาหมอน่ะแซมเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาจึงไม่อยากรบกวนแล้วแต่ว่าก่อนที่เขาจะกลับไปเขาขอฝากเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานไว้ได้ไหมเผื่อว่าเจอบริตนี่แล้วจะได้โทรหาเขาระหว่างที่กดเบอร์อยู่นั้นแซมก็พูดขึ้นมาว่าผมอดใจรอไม่ไหวแล้วอีก3ปีลูกๆของเราก็จะเข้ามหาลัยเมื่อพูดจบเขาก็เดินจากไปทันทีแต่ว่าในส่วนของรีเบคก้าหลังจากที่เธอปิดประตูเธอก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดเธอเสียใจที่เธอพูดความจริงออกมาไม่ได้หลังจากที่แซมออกไปได้ไม่นานเขาก็โทรเข้ามาหารีเบคก้าเลยนะครับแต่ว่ารีเบคก้านั้นไม่ยอมรับสายเธอวางโทรศัพท์ทิ้งทันทีแต่ไม่ว่ายังไงแซมก็ยังโทรเข้ามาอีกโทรแล้วโทรอีกรีเบคก้าจึงคิดอะไรขึ้นมาได้เธอเนี่ยจะโทรศัพท์ไปให้เคล่าคุยซะเลยแล้วก็ให้เคล่ากุเรื่องโกหกขึ้นมาว่าเธอเองก็ไม่เห็นบริตนี่เหมือนกันแซมจะได้เลิกโทรมากวนสักทีแต่พอเดินไปหาเคล่ารีเบคก้าก็ยิ่งตกใจมากกว่าเดิมเพราะว่าอาการของลูกสาวเนี่ยเหมือนไม่ได้ทำความผิดอะไรมาเลยนะครับแถมยังมีการนั่งดูการ์ตูนหัวเราะคิกคักอีกมีความสุขซะจริงๆรีเบคก้าก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับลูกสาวพร้อมทั้งแต่งเรื่องโกหกให้ด้วยลูกต้องคุยกับพ่อของบริตนี่นะและบอกเขาว่าลูกไม่ได้เจอบริตนี่และก็บอกว่าลูกป่วยเลยไม่ได้ไปเข้าค่ายแต่ปรากฏว่ายายลูกสาวตัวดีมันไม่สนใจเลยนะครับแถมยังเชิดหน้าหนีอีกมิหนำซ้ำยังมีการหยิบรีโมทขึ้นมาเพิ่มเสียงทีวีซะด้วยด้วยความโมโห รีเบคก้าจึงปิดทีวีซะเลยพร้อมทั้งบังคับให้ลูกโทรหาพ่อของบริตนี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าคำตอบของยายลูกสาวตัวดีนั้นกลับตอบมาเพียงสั้นๆว่าไม่หนูไม่โทรทันใดนั้นก็มีเสียงคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านครับแต่ว่าด้วยความกลัวและหวาดระแวงรีเบคก้าจึงไม่กล้าที่จะไปเปิดประตูแต่ปรากฏว่าคนที่มากดกริ่งก็คือเจนั่นเองครับแม่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเป็นใครก็ต้องกลัวจากนั้นเจกับรีเบคก้าก็รวมหัวกันเพื่อหาทางออกรีเบคก้าก็บอกว่าลูกของเราเนี่ยอยากโดนจับเธอทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฉันให้เธอโทรไปคุยกับพ่อของบริตนี่เธอก็ไม่ยอมคุยและก็เหมือนเดิมครับพ่อเนี่ยก็เข้าข้างลูกเหมือนเดิมเจก็บอกว่าลูกเราคงกลัวแหละและยังไม่พร้อมที่จะคุยคุณดูสภาพลูกเราสิจะให้ไปคุยกับใครได้สักพักเจก็คิดอะไรขึ้นมาได้ครับโดยเขาจะพาลูกไปอยู่โรงแรมก่อนสักพักหนึ่งเพื่อให้ลูกสงบสติลงก่อนเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเราค่อยให้ลูกไปคุยกับพ่อของบริตนี่แบบนั้นน่าจะดีกว่าเมื่อตกลงแผนการกันเรียบร้อยรีเบคก้าก็เริ่มขนของใส่รถและทันใดนั้นแซมก็โผล่มาครับแซมก็ถามว่าทำไมคุณไม่รับสายผมผมส่งข้อความไปคุณไม่เห็นเหรอแล้วลูกสาวคุณกลับมาหรือยังผมอยากคุยกับเธอจริงๆนะรีเบคก้าก็โกหกว่าเคล่ายังอยู่โรงพยาบาลตอนนี้เธอยังไม่อยู่บ้านสักพักเจก็ดันเดินออกมาซะงั้นนะครับแซมก็เลยสงสัยและถามว่าอ้าวพวกคุณอยู่บ้านหมดเลยเหรอแล้วใครจะอยู่กับเคล่าที่โรงพยาบาลล่ะรีเบคก้าก็เลยโกหกต่อไปว่าอ๋อใช่ตอนนี้ลูกสาวฉันอยู่โรงพยาบาลคนเดียวนะเอาไว้เธอกลับมาบ้านเดี๋ยวฉันจะรีบโทรหาคุณเลยนะคือเธอพูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยนะครับยายลูกสาวตัวดีก็ดันเดินออกมานอกบ้านซะงั้นอ้าวแผนแตกสิครับคราวนี้มองหน้ากันตาปิบๆแซมจึงถามว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมพวกคุณถึงปิดบังผมแซมไม่รอช้าเขาพยายามจะเข้าไปคุยกับเคล่าทันทีแต่เขาก็โดนเจห้ามเอาไว้จนเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นเจโดนต่อยจนเลือดแตกเลยนะครับรีเบคก้าเธอทนไม่ไหวจึงไล่แซมให้กลับไปซะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้แซมก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆผมจะไปแจ้งตำรวจหลังจากนั้นรีเบคก้าก็ทำแผลให้กับเจในช่วงเวลานี้มันกลับกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งสองคนไปซะงั้นหลังจากที่พวกเขาเลิกกันไปนานนี่คงเป็นเสียงหัวเราะเสียงแรกในช่วงหลายปีเคล่าที่กำลังแอบฟังอยู่ด้านนอกหลังจากที่เธอได้ยินเสียงหัวเราะของพ่อแม่เธอก็ยิ่งมีความสุขตามไปด้วยสักพักเจก็คิดอะไรขึ้นมาได้เจก็บอกว่าผมจำได้แล้วก่อนที่บริตนี่จะตกสะพานเธอมีรอยช้ำที่คอด้วยแสดงว่าเธอจะต้องถูกแซมทำร้ายมาแน่ๆรีเบคก้าก็บอกว่ารอยช้ำที่คอนั่นมันเกิดจากการลื่นล้มไม่ได้เกิดจากการทำร้ายแซมเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฉันฟังแล้วแต่เจก็บอกต่อว่าใครจะสนล่ะเราก็ใส่ร้ายเข้าไปเลยสิยังไงตำรวจก็เชื่อเราหรือว่าคุณจะปล่อยให้ตำรวจมาจับตัวลูกของเราไปก่อนนั่นแหละครับด้วยความรักลูกรีเบคก้าจึงไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความเท็จใส่ร้ายแซมว่าเขาทำร้ายลูกตัวเองจนบริตนี่หายตัวไปอย่างปริศนาและนี่ก็คือเคนจิตำรวจหญิงผู้ที่รับแจ้งความในครั้งนี้และที่สำคัญเธอก็เป็นเพื่อนกับรีเบคก้าด้วยนะครับตัดกลับมาที่2พ่อลูกครับในขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นเจก็เหลือบไปเห็นรอยแผลที่แขนของเคล่าเคล่าก็เลยสารภาพว่าที่เธอต้องกรีดแขนของตัวเองเนี่ยเพราะว่าความเจ็บปวดทางกายมันสามารถบรรเทาความเจ็บปวดทางใจได้เคล่าก็บอกต่อว่าไม่มีใครชอบหนูเลยไม่มีผู้ชายคนไหนสนใจหนูพวกผู้ชายเนี่ยสนใจแต่บริตนี่เพราะว่าเยนั่นมันสวยกว่าหนู เจเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาจึงถามลูกสาวกลับไปว่าเพราะสาเหตุนี้เหรอลูกก็เลยผลักเธอตกสะพานยังไม่ทันจะได้คำตอบเลยนะครับแม่เนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนรีเบคก้าก็บอกว่าเคนจิกำลังจะมาที่บ้านเธอต้องการจะคุยกับเคล่าเรื่องคดีไม่นานครับเคนจิก็มาถึงเคนจิก็เริ่มถามเคล่าทันทีว่าเธอเห็นรอยช้ำที่คอของบริตนี่แน่นอนใช่ไหมแล้วบริตนี่ได้บอกหรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำก่อนที่เธอจะหายตัวไปเคล่าก็เริ่มเล่นละครบีบน้ำตาเลยนะครับเคล่าก็บอกว่าบริตนี่ชอบเล่าให้เธอฟังว่าพ่อชอบทำร้ายเธอเวลาทะเลาะกันพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายเวลาโกรธกันเขาชอบทำร้ายลูกตัวเองแม่เป็นการเล่นละครที่เนียนมากๆเลยนะครับตอแหลเก่งจริงๆเคนจิหลังจากที่เธอได้ข้อมูลครบแล้วเธอก็ขอตัวกลับก่อนถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเธอจะติดต่อมาเองหลังจากที่เคนจิกลับไปแล้วเจก็เข้าไปถามลูกสาวว่าเรื่องที่ลูกพูดไปเมื่อกี้มันคือเรื่องจริงเหรอเขาทำร้ายลูกสาวตัวเองจริงๆเหรอแต่เคล่าก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเจเนี่ยก็อึ้งไปเลยสิครับลูกสาวใครวะเนี่ยตอแหลเนียนจริงๆจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เจต้องนอนค้างที่บ้านหลังนี้เพื่อคอยปกป้องลูกสาวเจก็ถามรีเบคก้าว่าลูกสาวเราเริ่มกรีดแขนตัวเองตั้งแต่ตอนไหนทำไมผมไม่รู้รีเบคก้าก็ตอบไปว่าตั้งแต่เราเลิกกันลูกเนี่ยก็เริ่มกรีดแขนของตัวเองในเช้าวันต่อมาเคนจิกับเพื่อนตำรวจอีกคนก็เข้าไปหาแซมที่บ้านเพื่อสืบหาข้อเท็จจริงว่าเขาทำร้ายลูกสาวตัวเองจริงๆหรือเปล่าแซมเมื่อเขาได้รับฟังข้อกล่าวหาเขาก็เถียงขาดใจเลยว่าเขาไม่เคยทำร้ายลูกสาวตัวเองนี่พวกคุณไปฟังใครเป่าหูมาเนี่ยตัดกลับมาที่ครอบครัวแสนสุขครับเคล่าที่เห็นพ่อนอนหลับอยู่เธอก็เลยนึกสนุกอยากแกล้งพ่อเล่นโดยการเอานิ้วมือเนี่ยไปบีบจมูกนั่นแหละครับเจก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเกือบหลับยาวแล้วไหมล่ะแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความรักลูกสาวมากพี่แกก็โกรธไม่ลงแถมยังเล่นสนุกสนานกันอีกรีเบคก้าที่เดินมาเห็นเธอก็หุบยิ้มไม่ได้มันคือภาพที่มีความสุขของพ่อกับลูกหลังจากที่ไม่ได้เห็นมานานจากนั้นเจก็พาเคล่าไปเล่นที่บ้านของเขาสักพักเพื่อผ่อนคลายแต่เมื่อเขาไปถึงเขาก็เจอกับคนในวงที่กำลังรอซ้อมดนตรีอยู่คือเจเนี่ยเขาลืมนะครับว่าวันนี้เป็นวันซ้อมส่วนผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนใหม่ของเจเธอก็ถามเจว่านายเป็นบ้าอะไรไปนี่นายลืมแม้กระทั่งวันซ้อมเลยเหรอและอีกอย่างฉันเห็นกระเป๋าใบนี้อยู่ในรถของนายมันเป็นของใครนี่นายนอกใจฉันเหรอเจเมื่อเขาเห็นกระเป๋าใบนี้เขาก็ตกใจสิครับเพราะว่ามันคือกระเป๋าของเบรตนี่ที่เขาเก็บเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เธอตกสะพานเจเนี่ยก็เลยโกหกไปว่ามันเป็นของลูกสาวเขาเองเอาคืนมาเถอะผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าเธอก็ยอมคืนแบบไม่เต็มใจหลังจากที่ได้กระเป๋าคืนมาเจก็รีบเปิดดูด้านในทันทีปรากฏว่ามันมีเพียงโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องนะครับและแบตมันก็หมดไปแล้วด้วยและหนังก็ตัดมาที่รีเบคก้าในขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านเคนจิก็เข้ามาคุยกับเธอเรื่องคดีของบริตนี่เคนจิก็บอกว่าเราได้ไปคุยกับแซมแล้วแต่เขาไม่ยอมรับข้อกล่าวหาเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่ยอมให้เคล่าคุยกับเขาใช่ไหมรีเบคก้าก็เลยโกหกไปว่าใช่เพราะฉันกลัวว่าเขาจะทำร้ายลูกสาวฉันฉันก็เลยไม่ยอมให้เขาคุยนายตำรวจที่มาด้วยเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าทางเราได้ตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์ของบริตนี่ปรากฏว่าสัญญาณสุดท้ายมันไปโผล่ใกล้ๆกับที่สามีเก่าคุณอยู่คุณคิดว่ายังไงสามีเก่าคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า รีเบคก้าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบปฏิเสธทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่มันคือการใส่ร้ายกันชัดๆเมื่อพูดจบเธอก็รีบเดินจากไปทันทีหลังจากการพูดคุยเมื่อกี้นะครับตำรวจเห็นได้ชัดเลยว่าเธอเนี่ยมีพิรุธสุดๆเลยตัดกลับมาที่เคล่ากันบ้างในตอนนี้เธอก็กำลังเดินเล่นอยู่ด้านนอกด้วยความที่เธอไม่ชอบแฟนใหม่ของพ่อเธอก็เลยเดินหนีออกมาคนเดียวและในตอนนั้นเองแซมก็ขับรถมาเจอเคล่าพอดีแซมจึงรีบถามเธอว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่บริตนี่อยู่ที่ไหนเคล่าก็บอกว่าหนูขอโทษหนูไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้เมื่อพูดจบเธอก็วิ่งหนีแซมไปทันทีแต่ว่าแซมก็ยังขับรถตามมาอยู่ดีนะครับคือขนาดเธอหนีเข้าไปหลบในบ้านแล้วแซมก็ยังตามเข้ามาหานะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าแซมไม่ได้บุกเข้ามาและไม่นานเขาก็กลับไปตัดมาที่เคนจิอีกครั้งในตอนนี้เธอก็กำลังตามสืบเรื่องราวทั้งหมดจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่ป้ายรถเมล์เลยนะครับเพราะเคนจิรู้สึกว่าคดีนี้มันจะต้องมีอะไรแน่ๆในเช้าวันต่อมาเคนจิรีบเข้าไปหารีเบคก้าที่บ้านทันทีเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคดีนายตำรวจที่มาด้วยก็ถามว่าในเช้าวันนั้นคุณไปส่งลูกสาวแล้วคุณได้ไปทำอะไรที่สะพานหรือเปล่าเจเนี่ยก็รีบปฏิเสธทันทีว่าเขาไม่ได้แวะที่ไหนเลยเขาแค่พาลูกสาวไปหารีเบคก้าอยู่ที่ทำงานแค่นั้นไม่ได้แวะที่ไหนเคนจิก็ถามต่อว่าเคล่าได้ทะเลาะอะไรกับบริตนี่อยู่หรือเปล่าสองคนนั้นมีเรื่องอะไรกันไหมรีเบคก้าก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่มีแน่นอนเด็กสองคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันนายตำรวจก็งัดหลักฐานเด็ดออกมาทันทีมันคืออีเมลที่เคล่าพูดคุยกับบริตนี่ก่อนที่เธอจะหายตัวไปเนื้อหาในอีเมลเนี่ยประมาณว่าบริตนี่ไปแย่งแฟนของเคล่าเคล่าจึงโกรธและขู่ฆ่าบริตนี่ทิ้งซะรีเบคก้าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็หัวเราะทันทีพร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละพิมพ์แชทคุยกันสนุกสนานไม่ใช่เรื่องจริงจังหรอกเคนจิก็พูดขึ้นมาว่าฉันจะถามครั้งสุดท้ายในเช้าวันนั้นลูกสาวคุณได้ไปทำอะไรที่สะพานหรือเปล่าเจเนี่ยเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เคนจิเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยงัดหลักฐานเด็ดออกมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับมันก็คือที่พ่นยาของเคล่านั่นเองเธอก็บอกว่าเธอเจอมันอยู่ตรงสะพานหลักฐานมัดตัวขนาดนี้พ่อกับแม่ก็พูดไม่ออกสิครับนั่งเงียบเลยนายตำรวจก็พูดเสริมขึ้นมาว่าตอนนี้เรากำลังใช้สุนัขดมกลิ่นตามแม่น้ำอีกไม่นานคงจะเจอบริตนีด้วยความโกรธรีเบคก้าจึงรีบไล่ตำรวจสองคนนี้ออกไปจากบ้านซะเธอไม่อยากเห็นหน้าแล้วในตอนนี้พ่อกับแม่กุมขมับเลยนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยลูกสาวยังไงดีและในคืนนี้เองเจกับรีเบคก้าก็คิดแผนอะไรขึ้นมาได้โดยพวกเขาจะเอากระเป๋าของบริตนี่เนี่ยไปฝังเอาไว้ที่หลังบ้านของเธอเองเวลาตำรวจตรวจหาสัญญาณโทรศัพท์อีกครั้งคนที่ซวยจะได้กลายเป็นแซมและพวกเขาก็เริ่มแผนการครับโดยคนที่จะเอาโทรศัพท์ไปฝังก็คือเจส่วนรีเบคก้าก็ดูต้นทางอยู่ในรถทุกอย่างเหมือนจะเรียบร้อยดีครับเจพอเขาขุดหลุมเสร็จแล้วเขาก็ทำการเปิดเครื่องโทรศัพท์ของบริตนี่และทำการฝังมันเอาไว้แต่ปรากฏว่าแซมดันโผล่มาซะงั้นคำถามแรกที่แซมถามก็คือลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหนรีเบคก้าก็ไม่ยอมบอกนะครับจนแซมเนี่ยพยายามจะทำร้ายร่างกายเธอแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าเจเข้ามาช่วยไว้ได้ทันทั้งสองคนต่อสู้กันจนแซมกลายเป็นฝ่ายแพ้แซมเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าผมรู้ว่าพวกคุณกำลังปกป้องลูกสาวผมรู้ว่าเคล่าเป็นคนทำสองผัวเมียรับความจริงไม่ได้จึงรีบพากันวิ่งกลับขึ้นรถไป ในขณะที่ทั้งสองกำลังซิ่งรถกลับบ้านนั้นแซมเนี่ยก็ดันเดินมาขวางหน้ารถนะครับด้วยความที่ตอนนี้รีเบคก้าเธอสติหลุดไปแล้วเธอไม่สนว่าอะไรจะผิดอะไรจะถูกเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกสาวของเธอนั่นแหละครับเธอตัดสินใจขับรถชนแซมซะเลยจนเขาบาดเจ็บสาหัสถึงแม้ว่าในเวลานั้นทั้งสองคนจะสามารถเรียกรถพยาบาลมาช่วยได้แต่พวกเขาก็เลือกที่จะไม่โทรนะครับและพวกเขาก็ยืนดูแซมค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยนะครับในเช้าวันต่อมาสองผัวเมียก็นั่งคิดหนักเลยยังไงยังไงวันนี้ก็ต้องได้เข้าคุกแน่ๆจะให้กินข้าวเช้าเนี่ยก็กินไม่ลงนะครับเพราะว่าเพิ่งฆ่าคนไปส่วนยายลูกสาวตัวดีเนี่ยก็ร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิมกินข้าวเช้าได้ปกติหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วสองผัวเมียก็มาช่วยกันทำความสะอาดคราบเลือดที่รถเพื่อทำลายหลักฐานถึงแม้ว่าในใจลึกๆพวกเขาจะรู้ว่ายังไงก็ต้องถูกจับและทันใดนั้นก็มีใครบางคนเดินเข้ามาในโรงรถทั้งสองคนตกใจมากถึงขั้นที่ยืนนิ่งเลยทีเดียวปรากฏว่าคนที่เข้ามาก็คือบริตนี่นั่นเองครับบริตนี่ก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกหนูก็แค่อยากไปหาแฟนแค่นั้นหนูขอโทษนะที่เรื่องมันยืดเยื้อขนาดนี้และดูหน้าพ่อกับแม่ครับพูดอะไรไม่ออกเลยนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยรีเบคก้าก็เดินเข้ามาหาบริตนี่และก็บอกให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปซะสองผัวเมียยืนมองหน้ากันเลยนะครับนี่เราเพิ่งฆ่าคนตายเพียงเพราะว่าเรื่องโกหกของลูกเหรอเนี่ยจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปหาเคล่าทันทีเคล่าเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็รีบพูดขอโทษพ่อแม่ทันทีเคล่าก็บอกว่าหนูอยากจะบอกพ่อกับแม่ตั้งนานแล้วแต่ว่าหนูชอบที่เห็นพ่อกับแม่กลับมาดีกันกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาหัวเราะด้วยกันแบบนี้หนูก็เลยยังบอกไม่ได้หนูกลัวว่าถ้าบอกไปพ่อกับแม่จะแยกกันอยู่เหมือนเดิมเมื่อพูดจบทั้ง3คนก็เข้ากอดกันพ่อแม่ลูกและในตอนนั้นเองก็มีเสียงไซเรนของรถตำรวจขับมาพอดีดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกาะสุดท้ายของครอบครัวนี้ซะแล้วสุดท้ายพ่อกับแม่ก็ถูกจับด้วยคดีฆ่าคนตายส่วนลูกสาวที่เหลืออยู่เธอก็ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะว่าเรื่องโกหกของเธอเองและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ The Lie หนังปี 2018 ถือว่าหักมุมแบบสุดๆเลยนะสุดท้ายหนังก็เฉลยว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรื่องโกหกและการเล่นละครของเด็ก2คนเท่านั้นโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ